สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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  โอลาลาโอลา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  สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูต่อยนะคะ พบกับครูต่อยอีกครั้งหนึ่งเด็กๆค่ะจำได้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไรคะ วันพฤหัสบดีที่ 5 เดือนสิงหาคม พศ 2564 ใช่ไหมคะ และสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเรื่องอะไรคะจำได้ไหมคะ หน่วยอะไรคะ หนูทำได้ แล้วเรียนเรื่องอะไรไปมั่ง การอะไรคะ การกราบผู้ใหญ่ การกราบพระ และการทำความเคารพผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ครูต่อยจะพาเด็กๆไปดูวิธีการรับของส่งของ ไปดูกันเลยค่ะ มารยาทในการรับของส่งของในขณะที่ผู้ใหญ่ยืน หรือนั่งบนเก้าอี้ หรือนั่งกับพื้น เด็กๆต้องแสดงอาการนอบน้อมและไหว้ก่อนรับของแล้วก็กล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอย่าง
ณยืน ผู้ส่งของจะต้องเดินเข้าไปใกล้ ย่อตัวลง น้อมตัว ส่งของให้แล้วทำความเคารพด้วยการไหว้นะคะสำหรับผู้รับของ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ให้รับของมา แต่ถ้าเป็นเด็กรับของจากผู้ใหญ่ควรแสดงความเคารพและกล่าวขอบคุณด้วยการไหว้นะคะ 2. การรับส่งของขณะนั่งเก้าอี้ ผู้ส่งของจะต้องเดินเข้าไปใกล้ ย่อตัวลงแล้วคุกเข่าส่งของ และแสดงความเคารพด้วยการไหว้ค่ะสำหรับผู้รับของ ผู้รับของจะต้องรับของด้วยสองมือ ถ้าผู้รับเป็นเด็กจะต้องไหว้ก่อนรับของนะคะ 3. การรับส่งของขณะนั่งเก้าอี้ด้วยกัน หันไปส่งให้กันอย่างสุภาพค่ะ 4. การรับส่งของขณะนั่งพื้น ผู้ส่งของจะต้องเดินเข้าไปใกล้และนั่งพับเพียบหรือคลานเข้าไปใกล้ วางของแล้วยกมือไหว้ก่อนส่งของนะคะสำหรับผู้รับของ รับของด้วยสองมือ หากผู้รับเป็นเด็ก ควรยกมือไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ส่งของให้นะคะ
เด็กๆค่ะวันนี้เราจะมาดูการจับคู่รูปกับพยัญชนะไทยนะคะ เด็กๆดูสิคะว่ารูปอะไรเอ่ย ตอบครูต่อยหน่อยค่ะ ตัวอะไรคะ งองูใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะรูปอะไรคะ ใครตอบได้มั่งคะ ช่วยครูต่อยตอบหน่อยค่ะ คออะไรนะคะ คอระฆัง เก่งมาก ตอบถูกได้2คะแนนแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก จอจาน ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆของครูต่อยเก่งทุกคนเลย ต่อไปรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ ชอชิง สุดยอดมากเลยค่ะ เด็กๆได้กี่คะแนนแล้วเอ่ย 4คะแนนเต็มเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ใบงานวันนี้ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพ หมายเลขลำดับเหตุการณ์ที่ถูกต้องและระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ลากเส้นตามเส้นรอยประนะคะ ที่เขียนว่า good แปลว่าดีนะคะ hug แปลว่ากอด very good แปลว่าดีมาก speak พูด ภาษาอังกฤษให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนภาษาจีนให้เด็กๆฟังเหล่าซือพูดแล้วก็โยงเส้นจับคู่ภาพนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงมารยาทการรับของส่งของแล้วนะคะ เด็กๆลองไปฝึกปฏิบัติดูนะคะ และผู้ใหญ่ก็จะชมและเอ็นดูเรามากขึ้น เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปการฝึกปฏิบัติการรับของส่งของส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย